สบายดีพี่น้อง สบายดี สวัสดี มื้อนี้เนาะ เฮาสิพามาออกกำลังกายอยู่สวนลุม หลังจากที่เฮาลงคลิปกินมาหลายคลิปแล้วเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา นี่ สวนลุม สวนลุม แน่ สวนลุม เฮาพากันมาออกกำลังกาย ตอนนี้เฮากะเป็นเวลาจักโมงละเธอ
5 โมง 5 โมง 35
5 โมง 35 แล้ว เฮาก็แล่นแล้วล่ะ แล้วจักหน่อยเฮาก็สิไปออกกำลังกายอีกเล็กๆ น้อยๆ แล้วเฮาก็สิเมือ เพราะว่ารู้สึกว่าสิลงคลิปกินหลายแล้วนะ ก็เลยอยากลองเบิ่งจักบาดหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวถ่ายรูปให้เพิ่นก่อน โอ้ย ลึกๆ ลากๆ ก็อย่าว่ากันเด้อ เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ เฮาสิไปออกอันนี้มากับเพิ่นนี่ เฮ็ดคลิปกินนำกัน แล้วก็ต้องมาออกกำลังกายนำกัน แต่
กินได้ก็ต้องออกกำลังกาย
กินได้ก็ต้องออกกำลังกาย โอ้ อากาศตอนนี้ก็เย็นๆ แน่นะ ไป เฮาไปเบิ่งหม่องเฮาสิ
อ้าว น้ำตัวได้นี่
ใส่
เดี๋ยวน้ำเฮาตัวใด
สวนดอกไม้ น้ำ
แม่นบ่
บ่ได้โฆษณาเพิ่นเด้อ สวนดอกไม้ มันก็บ่ค่อยเห็นหุงปานใดเนาะ ตอนเช้าๆ กะ คนก็สิแล่นหลายแน่ แต่ว่าเฮาแล่นบ่หลาย เมื่อย ปวดขา
แล่นสองหอบ
แล่นสองหอบก็พอ สองหอบก็ 5 กิโลเลยพี่น้อง สวนลุมนะ บ่แม่นว่าสิอันนั้นเด้ ไป เฮาไปกันเลย ย่าง เฮาก็ย่างกันไปเลย ถือเอาไหมล่ะกระเป๋าฮะ
อ้าว กูถือ กูก็บ่บอกนะเนาะ
เอ้า คนมาแล่น เฮาก็ย่างกัน เดี๋ยวไปฮอดหม่องเฮาจังสิถ่ายใหม่ ไป ย่าง โอ้ย มาสองคน เมื่อยสองคนพี่น้อง <laughs> กินนำกัน แล่นนำกันนะ ตาย แต่ว่าสองหอบ 5 กิโลนี่ก็ว่าคักเติบเลย
ได้เท่าไหร่นะอ้วน
เท่าไหร่ 5 โลติ
โอ้โห ฉันเก่งนะนี่ เก่งมาก ฉันก็บอกนะ
ไป ตอนนี้เฮาก็สิไป
รอบมาทำงานนะ ปกติเราสิกินหนัก
จักหน่อยเฮาสิไปซิทอัพกันต่อ ไป เป็นแนวใด ซิทอัพ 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 โอ้ย เมื่อย แล้วคนกิน
ย่างก่อนเนาะ เฮาถือให้ เพิ่นก็ย่างปะไป
มา รอย่างไปนำกันนี่แหละ เขาเจ้าก็มาแล่น เฮากะมา เฮาสิให้ตัวยกคันยกก่อนเด้อ ตัวแบบ
เธอก็ฮีดสิ
อืม
ฮีดแล้ว
มา มา
ปวดแขวแล้ว
เฮาก็ย่างใกล้สิฮอดแล้ว ยังนิดนึง ยังนิดนึง ใกล้สิฮอดแล้ว
บ่ค่อยฮ้อนเนาะ อากาศดี
อากาศเย็นๆ ต้นไม้หลาย
มันโล่งนะ โอ้ย ตอนที่แล่นอยู่สวนนี่ขนาด
ตอนไส สวนเบญบ่
เออ คือไฟไหม้ได้โตเฮานี่ โตพาเฮาสาว แล้วเฮาบ่ทันหมู่ เฮาก็สาว เอามา กูตายคักๆ เฮาคิด หัวใจเฮาเต้นตึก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 
เพิ่นหากะมามื้อแรกพี่น้อง แต่ข้าพเจ้านี่มา 2 เดือนกว่าแล้วเด้ มา เออ มา ฮอดแล้ว นี่ เครื่องเล่นชิ้นแรก ตืดตืดตืด เฮาสิเล่น เนี่ย
ซ้ำนี่ได้ดีได้ซ้ำนี่
ตุ๊กก็ดึกไหม เอาเฮ็ดมันได้ 10 เทื่อติ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด 10 เป็นจังได
ก็มาเฮ็ดสิ
อ้าว มาเปลี่ยนกัน
อ้าว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 โตคือเฮ็ดไว เปลี่ยนกันเฮ็ดเนาะ เบิ่งเพิ่นเชี่ยวชาญเนาะ ข้อยบ่เชี่ยวชาญเนาะ ข้อยก็เฮ็ดแบบ <laughs> ข้อยคนบ่แม่นคนสิออกกำลังกาย พวกมาเป็นหมู่เพิ่นซื่อๆ
ไหวไหว
เป็นจั่งใด
เดี๋ยว
โอเค
เดี๋ยวนะ
เอา เอา เอาเข้าไป
บ่ได้ บ่ได้
เจ็บเบิดหนาวแขน
ปวดเบิด ອ້າວ ເຮັດໄວໆຕິ. ຕົວຢ່າແນມຕີນຕົວເອງ. ອ້າວ
ເຮົາຢ້ານ.
ອ້າວ
ພໍ ໄມ່ເອົາ
<laughs> ພໍແລ້ວ ມາ ມາ ມາເດັດຕົວນີ້ອີກ. ລົງມາ ລົງມາ. ນີ້ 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 ຕົວມາດຶງຕົວນີ້ ນີ້. ອ່ະ ດຶງ ດຶງ.
ດຶງຕົວໃດ?
ນີ້ ດຶງເບິ່ງ.
ນີ້
ຫັ້ນ ດຶງ ດຶງ. ໜຶ່ງ <laughs> ສອງ ອ່ະ. ໂອ້ຍ ເປັນຕາຫົວແທ້ເດ້. <laughs> ເອົາດຶງ.
ເຮົາບໍ່ຫາຢ້ານ.
<laughs> ຕົວຢ່າໂທກແຮງເລີຍຕິ. ເປັນຈັ່ງໃດ?
ໄດ້ກ້າມແຂນເລີຍ ເບິ່ງເຮັດແລ້ວ.
ກ້າມແຂນໄດ້ຄັກຢູ່ດອກ.
ເບິ່ງຊິອອດກ້າມແຂນເອົາໄປໄດ້. ໜຶ່ງ ສອງ
ງາມ ຕົວເອົາຫຼັງແນບອັນນັ້ນຕິ.
ແນບມັນກໍດຶງບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ກໍຈັ່ງຊີ້.
ອ້າວ ດຶງ.
ເອົາຫຼັງແນບມັນແລ້ວ.
ເອົາມາ ເຮົາຊິເຮັດ.
ໄປ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ປ່ຽນກັນເຮັດເນາະ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ເຈັດ ແປດ ເກົ້າ 10. ເບິ່ງຜູ້ເພິ່ນຊ່ຽວຊານທີ່ກັບຂ້ອຍ <laughs> ແຕກຕ່າງກັນເດີ <laughs> ຂ້ອຍໂດດຊິຫໍຂຶ້ນໄປນຳອັນນັ້ນ.
ເຂົາໃຫ້ຈັບລຸ່ມຢູ່ໄດ໋ ແຕ່ວ່າເຮົາຈັບເທິງ.
ໂອ້ຍ ຄວາມແຂງແຮງເນາະ ຕ່າງກັນເນາະ. ຂ້ອຍບໍ່ຖະໜັດປານໃດເດ້ ເພິ່ນຖະໜັດເນາະ. ເບິ່ງບໍ່ ເອີ ເອີ ເອີ.
ເຮົາພໍແລ້ວຊ່ຳນີ້ ເມື່ອຍລະ ເມື່ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ ມານີ້ ໄປ ຍ່າງເລີຍ ຍ່າງເລີຍ ພຸ້ນ ພຸ້ນ ມີຜູ້ມາຈົງກອກຈົງກົມ ເປັນຫຍັງ?
เครื่องเล่นซุมนี่ตายแล้วบ่
ตายแล้ว
ตายแล้วนี่ ตายแล้วอีหลี
มันหัก
ไม่ยัง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า นี่คือบรรยากาศสวนลุมสไลเดอร์
สไลเดอร์ได้ก่อน